มาหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ นี่ สัญญาณมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ทาง Facebook บางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะไปถึงท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะคะ รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้อยู่กับเอิร์ธนะคะ แล้วก็พี่โจเดี๋ยวต้องรอพี่โจแป๊บนึงกำลังเสริมหล่ออยู่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ คันด้านหลังเอิร์ธนี่เองนะคะ คันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งเย็นนี้นะคะ จะเดินทางไปยังจังหวัดพังงานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะ วันนี้น่าจะเข้ามาหลายหมื่นคนอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอรอพิธีกรของเราแป๊บหนึ่งนะคะ แต่งหล่ออยู่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังของเอิร์ธนี่นะคะ เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ นะคะ คันนี้เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นนี้พร้อมจัดส่งค่ะ ไปถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าพรุ่งนี้เช้าแน่นอนนะคะ พร้อมแล้วป่ะหนู <laughs> เดี๋ยวรอ รอหมอลำฝ่ายชายของเราสักครู่นะคะ สำหรับ ท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะ พี่โจเสียงดังดีไหม เปิดฟังเสียงหลาแน่ สวัสดีค่ะพี่หน่อย ตอนบ่ายแก่ๆนะคะ แก่ๆนี่ไม่ได้หมายถึงคนข้างๆหนูใช่ปะ ไม่ได้หมายถึงพี่โจใช่ไหมหมายถึงแดดใช่ไหม <laughs> หมายถึงเวลาใช่ไหมคะ บ่ายแก่ๆนะคะ โอเคมาแล้วนะคะ คันนี้เราขายขายคุณลูกค้าไปเท่าไหร่พี่โจล้านห้าห้าใช่ไหม อะไรเล่นตัวจัง ร้อนไหมครับ
ย่ำเมา
สวัสดีค่ะพี่บอย
ย่ำเมาเรามาแก่ๆแล้วมาถามนะ
<laughs> ร้อนมากเลยค่ะ
เมา
วันนี้อากาศร้อนมาก น้องเอิร์ธน่ารัก โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย เบิร์ดจะขวดแล้วครับ <laughs> ที่ว่าน้องเอิญน่ารักนะ
สำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าสัญญาณภาพและเสียงไม่ชัดเจนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกเราสองคนได้เลยนะคะ ดังดีดังชัดเหมือนนั่งคุยอยู่ข้างกัน พี่หน่อยบอก
เดี๋ยวจะสวัสดีสวัสจะสวัสดี
อยากไปนั่งข้างๆอ่ะโอเคโอเคโอเค
ทายรอรอทายรอรอ
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะฮะทั้งอยู่ทั้ง ทางบ้านนะฮะแล้วก็ที่อยู่ทาง ที่ทำงานนะฮะวันนี้ก็ มาพบพ้อกับคนหน้าตาดีอย่างกับผม
สองคนค่ะ
นะอีกแล้วครับท่านนะฮะ
สองคน คนหน้าตาดีสองคนได้ไหมหรือพี่คนเดียว
ไม่ได้ดอก สงอสวัสดีกสิทธิ์ครับ วันนี้เราจะพบกับหนุ่มอุบลนะฮะ คนที่จังหวัดที่มีคน
เอาดีๆ
หน้าตาดีมากที่สุดในประเทศนะครับ
เอาดีๆพูดให้มันชัดก่อน อันดับแรก เดี๋ยวท่านผู้ชมทางช่อง YouTube อาจจะงงนะคะ ว่าเราคุยกับใคร อันนี้เราไลฟ์สดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบันทึกเป็นวิดีโอไปลงทางช่อง
ครับผม
YouTube บางทีพี่ๆใน Facebook นะคะ อาจจะมีคอมเมนต์เข้ามานะคะ เราก็อ่านไปด้วยตอบไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สวัสดีทาง
อ่า
Facebook ก่อนให้ทาง YouTube ก่อน
อ่าสวัสดี ทาง YouTube
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะทางช่องเอาที่ว่าเราหลงเล่นมาเอาไหมไหมนะครับหนึ่งสองสาม action
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะฮะทางช่องอ่า Facebook นะครับ YouTube ช่องรถขุดนําเข้า <laughs> เอิด อย่าหัวขวนที่เขาหลงไว้ เอาไหม
พี่หน่อยบอกสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับ
เออนะคะเอาเอาไม้เร็วๆ จะได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งรถ
เอาไหม เอาพร้อมยังพร้อมยังเอาดีๆอ่าหนึ่งสองสาม
พร้อมแล้วอะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มโจ้เช่นเคยนะฮะหนุ่มหล่อหน้าตาดีประจำบริษัทนะฮะ
เดี๋ยวให้เป็นพิธีกรแล้วกันเนาะ
ครับผม นะฮะวันนี้
อ่าเริ่ม
จะพาพี่ๆน้องๆนะฮะมาดูตัวขยุ่มนะฮะแมคโครใส่ตัวหยุมนะพี่น้อง
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงสะดุ้งบ้านเราไหม
ฮะ
สะดุ้งไหม
สสสะดุ้ง
เออ
โอ้ยมันนอกแถสะดุ้งเหมือนกัน
<laughs>
ย่อตัวเขาเอ็นย่อย่อ
สวัสดีค่ะเจ๊ก้อยนะคะวังหนึ่งนี่เจ๊ก้อยหัวเขามาสอยเข้าไปหนึ่งขั้นนะคะพี่น้อง
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ๊โก้เจ๊ก้อยแล้วก็
พี่หนุ่มค่ะ
พี่หนุ่ม นะครับมากๆเลยนะครับที่มาจัดกันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะกับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส อาร์ วาย วี ศูนย์หก นะฮะ
ว้าว
จัดไปหมาดๆนะครับก็เราจะนัดส่งกันอีกหลังสงกรานต์ครับกับผมนะฮะ
ครับ
เอาหอดใส่
อ่ะบอกราคาแน่คุณผู้ชมถามคันนี้จักบาท
คันนี้นะฮะเราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้านะครับเราจะเดินทางไปยังจังหวัด จังหวัดอย่าง
จังหวัดพังงาที่อ่าวลึกจังหวัดพังงาพี่โจหนูชอบคอมเมนต์นี้มากเลยเขาบอกว่าผมไปซื้อกับพี่โจมาสองคันแล้วครับห้าปีทุกวันนี้ยังใช้งานดีปกติอยู่เลยครับพี่ต้อมหนุ่มชาวสวนนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับ ฮะ
ขอบคุณค่ะกระเช้าฟ้าฟ้าไม่ได้ขายนะคะสวัสดีค่ะพี่ฉัตรชัย
ผู้ใดก่อนผู้ใดก่อนหัน
คุณพี่ต่อมหนุ่มชาวสวนมาสันซื้อเฟซ
อ๋อ นะครับอ๋อพี่อ่าพี่ต้อมพี่ต้อมกับพี่ตายนะครับใช่ใช่ห้าปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวรถก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ตอบคำถามทุกคำถามเลยนะคะ
ครับผม ครับผม ครับครับมามามาอยู่ตรงนี้มันจะได้แจ้งนะฮะหนุ่มโจ้จะได้สอดสดใสนะฮะแจ้งบอก
ยังมาแตง เออ แจ้ง เอาบอกราคารถแน่คุณผู้ชมอยากฮู้คันนี้จากบาท
นะคันนี้นะฮะเราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในจบกันที่หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทครับ รวมทุกอย่างนะพ่อแม่พี่น้องรวมค่าขนส่งรวมค่าภาษีนะฮะรวมค่าทำสีทุกอย่างใหม่หมดสด เพชรแบบนี้นะครับง่ามอองตองครับ
มาตรฐานค่ะวสันมาตรฐานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้เขายังก็
เขาเปย์อยู่แล้วค่ะ <laughs> เอาต่อเลย
นะครับนะครับเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับเจ้าไลท์คันนี้เป็น อี โอ นะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกนะครับบางท่านอาจจะเช็คราคาแล้วว่าพี่พี่พี่มี พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกไหมนะฮะเราตอบท่านไปว่ามีในราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ท่านว่าทำไมแพงจังตัวนี้เป็น อี โอ นะฮะพ่อแม่พี่น้องนะฮะต้องแยกครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกเขาจะมีกันอยู่หลายรุ่นนะฮะมีหนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกธรรมดา
หก อี
แล้วก็มี หก แซด หก อี
อืม
หก อี โอ แล้วก็มี หก แซด อี
โอ้ยหลายบักคักนะคะ
นะครับ นะครับรุ่นหกนี้เป็นรุ่นที่ทำเยอะที่สุดนะฮะแล้วก็ใช้กันมาแบบยาวนานมากๆเลยนะครับมีตั้งแต่เครื่องอ่า ซี ดี เก้าสิบห้า เครื่อง ซี ดี หนึ่งร้อยสอง เครื่องอินเตอร์คูลเลอร์บ้าคือเป๊ะแถวร้านนี้
เป๊ะมาก
นะฮะเรามาดูกันดีกว่านะฮะอันนี้ เรามาดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ ครับช่วงล่างครับ
บ่ต้องปีดมันบ่มี <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นช่วงล่าง
นะครับช่วงล่างนะครับเราก็จะเสริมอ่าเฟรมให้ท่านอันนี้ไปกลายเป็นของแถมยอดฮิตไปแล้วนะฮะเพราะว่าอันนี้เราต้องทำให้ท่านทุกคันครับข้อดีของเขาก็คือการไม่ให้เฟรมมันถ้าบ้านผมเฟรมมันเสียอ่าถ้าบ้านน้องว่าเฟรมมันได้อะไรนะ
ใช่ค่ะ
เฟรมมันจะแผะ
เออ ไม่รู้บ้านหนูก็เอิญอ่าคือกัน
นะครับอันนี้ก็คือการเวลาเราใช้งานไปอนาคตนะครับ เฟรมเขาจะไม่ถ่างออกมานะครับ
เออ
แล้วก็ตัวนี้นะฮะที่วางรองเท้านะครับหรือว่าที่วางเกิบนะฮะก็จะเวลาท่านจะขึ้นรถกรุณาถอดรองเท้าสื่อมาติดไว้นี่นะครับเด้อแต่ว่าพ่อเอิญพ่อใหญ่นั่นมือนั้นเราใส่เกิบเราเลยบ่ได้ถอดเราว่า
ค่ะค่ะ กรุณาถอดเกิบ อืม
เอาทำไมลุงลุงทำไมลุงไม่ได้ถอดรองเท้าเอาลุงไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ยลุงใส่เกิบมาท่านเราก็เลยใส่เกิบเข้าไปข้างใน
ขอบคุณค่ะอันนี้ต้องตลกไหม
พ่อใดประมุกนี่
ต้องตลกไหม
พ่อใดประมุกนี่
อุ้ยหนูฟังไม่ออก หนูไม่ใช่คนอีสาน
โอ้ย
หนูฟังอีสานไม่ โอ้ หนูเป็นคนอีสาน แต่ว่าหนูฟังอีสานไม่ค่อยออก ตอนนี้หนูกำลังฝึกอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับขอบคุณครับต่อไปต่อไปนี่เราเราต้อง
อืม ทางกับหนูนะ หนูขอร้อง
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
อย่ามาพูดลาวนะ มันเจ็บกกลิ้น
โอเคได้ได้แล้วแล้วแมลงนี่กินข้าวกับอย่างแมลง
อย่าง
แมลง
อย่างมุกหวก หมกหวกเด้อพี่น้องมือแรงเด้อสั่งแม่ค้าไว้แล้วนะคะ
นะครับ โอ้ยเดี๋ยว หลงเลยเห็นบ่เมื่อมันจะเปิดข้างใน
โทรศัพท์กระดังดีขนาดว่ามันซุปตาได้เด้อ
โอ้ผู้สาวไหนนอน เดี๋ยวเด้อ ผู้สาวเข้ามาแต่ข้าวหนึ่ง สวัสดีจ้าไลฟ์สดอยู่เด้อคิดฮอดคือเก่านั่นล่ะ ไลฟ์สดอยู่จ้าอีกสิบห้านาทีได้บ่คิดฮอดคือเก่านั่นเด้อจะโทรมาดูหลาย
โอ้ย ยอมใจ
หน้าร้านเขาโทรมา
อย่ามาแตง
เสมียนเขาโทรมาก็อยู่นะ
อย่ามาแตงเลยค่ะ
นะฮะอันนี้ เรามาดูระบบภายในกันดีกว่านะฮะระบบภายใน บุ้ยเป็นไหนเป็นไหนครับเป็นไหน เป็นไหนครับ
นะคะ ตัวจาดมากนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็คือที่วิทยุพร้อมครับพอได้ฟังเลขย้ำเลขออก
นะคะอ๋อนี่นะคะ
เพียเพียเพียวิทยุ อันนี้มีวิทยุนะฮะเปิดนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวจะออก
สองตัวสามตัวกับพ่อได้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แมนแมนแมนครับแมน
นะคะส่วน
นะฮะอันนี้เราก็ติดวิทยุให้ท่านนะฮะแล้วก็จะล้างทำความสะอาดอันนี้ยังไม่ได้ขัดแบตนะครับเดี๋ยวต้องลงแบตอีกทีนะครับเนื่องจาก
ยังไม่ใส่แว็ก
ยังไม่ใช่อ๋อเขาเอินยังออกแวกบ่
เออแว็กซี่
เออไม่ได้ใส่แวต แว็กซี่เอาเขาเอินแว็กซี่หรือว่าแวตซี่
เออ แว็กซี่
แว็กซี่
เออ
อ๋อเราเราต้องหันกกลิ้นด้วยใช่ไหม
โอ้ยข้าเถาเราเป็นสีเถาด้วยโจ
โอ้ยจะสิบาได้โอ้ยก็ให้เว่าเลยแน่เถอะ ต่อไปเขาต่อต่อไปเราจะสาระแล้ว
สำหรับคันนี้สีสันเราก็ทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ
นะอันนี้เป็นสีอะไรครับอันนี้สีอะไรครับ
สีเหลืองค่ะสีเหลืองอลาม
โอ้ย โอ้ยขี้เดียดขี้เดียด ไทยอุดรดิ นะฮะอันนี้เราก็เจาะหูให้ท่านนะฮะ
นี่นะคะ
อันนี้คือเราเจาะหูให้ระบายความร้อน
โอเคค่ะ
นะฮะอันนี้คือเราเจาะรูนะฮะให้ท่านนะครับ ส่วนระบบภายในนะครับอันนี้มีไอกระปุกปรับ control นะครับมีกระปุกปรับ control นะฮะอันนี้เป็นเครื่องอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะพ่อแม่พี่น้องนะฮะอันนี้คือเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะแบตเตอรี่นี้ติดมาจากรถเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดอีกทีนึงนะฮะเพื่อจะนั้นเพื่อจะจัดส่งไปเทรลเลอร์ก็กำลังมานะครับคันนี้
อันนี้รู้สึกจะเป็นรถของพี่ฉัดไหมที่เขาชื่อฉัดไหมชื่อเล่น
ฮะ เทรลเลอร์ป่ะ
ไม่เจ้าของรถ
อ่าใช่อันนี้ของคุณพี่ฉัดนะฮะของพี่ฉัด
ค่ะราคาเท่าไหร่พี่คันนี้จบไปที่หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
ใช่ครับคือรวมทุกอย่างนะครับอันนี้คือนะครับ
รวมทุกอย่างเลยจ้า
อันนี้เราก็ติดไฟวิบวับให้ท่านอีกแล้วครับท่านนะครับไฟวิบวับเราก็ติดให้ท่านเลยนะครับ
ค่ะ ตอนกลางคืนเปิดปาร์ตี้ได้นะคะระวังแถวนั้นเขาตกแถวบ้านตกใจนะคะ
ได้ครับผม โอ้ อันนี้ก็อันนี้ก็หาแต่ปาร์ตี้อย่างเดียว
สวยงามมากมายครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้อยยี่สิบยังมีอยู่ไหมมีค่ะมาดูได้นะจ๊ะ
มีครับมีมาเรื่อยๆนะครับ นะครับส่วนระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรั่วซึม นะครับระบบน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายให้ท่านเสร็จสรรพอันนี้น้ำมันไฮดรอลิกใหม่พี่น้อง ใหม่นะครับนี่เราเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพแล้วแล้วก็รั่วซึมอันนี้ส่วนปั๊มกับเครื่องยนต์นี่เราไม่ได้พ่นนะครับอันนี้ก็ยังเป็นสเปคเดิมนะครับแต่อย่างอื่นนี่คือเราเก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ นะครับเฟรมนะครับก็ขัดเงาออกให้ท่านนะครับขัดลงสนิมออกนะครับแล้วก็พ่นแบบหนาให้เลยทีเดียวเชียวนี่แผ่นแท็กนะครับนี่แผ่นแท็กจัดแบบหนาให้เลยนะครับ มาแผ่นไม่สวยนะครับแผ่นบางนะครับเราดูแล้วมี่แท็ก
ก็ตัดให้ใหม
สวยๆอย่างนี้จัดให้เลยครับนะฮะนี่สันเป็นสันพี่น้อง นะครับ
อ่ะ
ส่วนระบบซีลกระบอกทั้งสี่กระบอกนะครับเราก็เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับใส่ให้ท่านนะครับพร้อมด้วยไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งสองดวงนะครับเผื่อทำงานตอนกลางคืนนะครับตัวนี้เป็นตัวขยุ่มนะครับอันนี้ลูกค้าจะไปใช้ใน ธุรกิจ รีไซเคิลนะครับหรือว่าเศษเหล็กนะครับหรือว่าโรงเหล็ก
แต่ตัวนี้ลูกค้าเอ่อสั่งมาให้เราติดตั้งให้นะคะ
ซื้อมานะฮะ ใช่ครับแต่เราก็ติดตั้งให้นะครับผมติดตั้งให้นะครับ
เราติดตั้งให้นะคะ
แต่ระบบ กระบอกมุ้งกีแล้วก็ชุดขุดที่แกะไปนี้มีให้นะครับผมมีให้แล้วเราก็จะแพ็คใส่ เทรลเลอร์ไปให้คุณลูกค้านะครับเผื่ออนาคตคุณลูกค้าจะเอาไปจกดินนะฮะก็ประกอบถอดอันนี้ออกถอดตัวยุ่มนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวมุ้งกีแล้วก็จกดินได้เลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ นี่นะคะ อันนี้ลูกค้า อันนี้เป็นของลูกค้าเองนะคะ
ครับผมไม่ใช่เป็นของคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าซื้อมานะครับ คุณลูกค้าซื้อมา
แล้วแล้วเป็นของใครถ้างั้น
พอซื้อมาแล้วก็กลายเป็นของคุณลูกค้านะฮะ
ก็เป็นของคุณลูกค้าไง
อ่าคุณลูกค้าซื้อมาไง
นี่ยังมาแต่ง
ไปซื้อนวมมานะ
<laughs> ไปซื้อน่วมมาเลยนะจากแมทบอ จากโยกบอ
มาต้องนวมมาได้แบตนี่ดิตีแบตนี่กินกันอมๆนี่ นะครับ
ไปเปิด อันนี้จะพาดูระบบภายในก่อนใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูระบบภายในกันนะฮะ อ่ะระบบภายในนะครับก็
ขึ้นไว้ก่อนไป
อองแต่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราต้องลองลองหยุมให้พี่เขาไหม
ลองหยุมก็ได้หยุมให้ดูหน่อย
อ่าลองหยุมนะครับ เดี๋ยวเราจะหยุมให้ดูเพื่อเป็นอ่า น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าอันนี้ผมขับไม่ถนัดครับถ้าเป็นระบบยุ้มนี้นะครับ ผมไม่ถนัดนะครับ
ค่ะ
เป็นบอกว่าถอดเกิบว่าไม่ต้องถอดหรอก โอ้ยถอด
ขอเทอย่างสั้น เฮ้ยเมื่อยน้ำเจ้าดิ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดู ระบบภายในครับ ระบบภายในนะดูกันว่าบริษัทของเราทำอะไรท่านบ้างระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับระบบแอร์นะครับเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน นะครับอันนี้ก็มีสวิตช์ไฟ อันนี้ไฟบนหัวเก๋งครับไฟส่องสว่าง นะครับ แล้วก็สวิตช์ต่างๆอันนี้ก็ครบครันนะครับอันนี้สวิตช์ นะครับไฟบูม วิทยุอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับวิทยุนี้เราติดใหม่ท่านแล้วนะครับระบบ ภายในนะครับหน้าจอนะครับก็สมบูรณ์ครับสตาร์ทครับ นี่นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราทำอะไรท่านบ้างครับภายในก็เหลือขัด ลงเงานะครับขัดแว็กซี่นะครับ แล้วก็อันนี้วิทยุครับติดให้ใหม่นะครับนี่ ครับบอกก็ เป่าใหม่ครับซักทำความสะอาดนะครับ เปิดแอร์ครับ อ่า เสียงมอเตอร์ดังเย็นฉ่ำครับ อุณหภูมิ นะครับ จบนะครับทุกอย่างอ่าน้องเออ
โอ้ยจังสันละว่าให้แต่ข่อยหลายเห็นบ่บาปกรรมมันท่านตา
นะฮะอันนี้เราจะทำการหยุมนะครับ
เดี๋ยวรอตากล้องถอยหลังก่อน
นะครับถ้าใหม่ๆอย่างเงี้ยครับมันจะเข้าไม่ค่อยตรงกันนะครับเพราะว่ามันยังไม่มี ไอตัว แรงต้านนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้เร่งสุดนะครับ อันนี้เร่งแค่ห้าเองครับเพราะว่า ผมไม่ถนัดครับไอตัวขยุ่มเนี่ย เพราะมันแกว่งครับมันแกว่งแรง แต่ถ้าเราปล่อยอย่างนี้มันแกว่งแรงครับ ไม่ถนัด เอาพอ <laughs> บอกคือครับบอกคือ นี่นะครับตัวขยับ อ่ะนะครับ เอาแค่นี้พอ ผมรอไม่ถนัดครับมันเป็นระบบขยุ่ม นี่ บอกคือบอกคือ
เป็นไง ไม่ถนัดใช่ไหม
ฮะ
ไม่ถนัดใช่ไหม
วัฒนัทมันไหนนะมัน เวลาเราเบรกแล้วตัวเขายุ่มมัน มันแกว่งนะเราย้าน
อ๋อเธอกลัว <laughs> ฟาดตึกมาบอกคุมบอ
<laughs>
สำหรับท่านที่ถามว่ารถข้างหลังนี้นะคะ ตอบตรงๆเลยนะคะ เราไม่ได้ขายเจ้านายเราซื้อมาไว้ทำอะไรรู้ไหมพี่
อันนี้เราไว้สำหรับอ่าซ่อมแซมนะครับบริษัทของเรา
ไม่ เจ้านายเราแค่ซื้อมาไว้เช็ดกระจกบนตึกเขี่ย
โอ้ย
<laughs>
มุกปะเนี่ย
เออ
นะอันนี้เราซื้อมาไว้สำหรับอ่า ไอ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับซ่อมขอบหลังคา
เออนั่นแหละ ซื้อมาแค่นั้นแหละ
นะครับผม
แล้วก็เอาไว้ให้คนงานของเราขึ้นไปเช็ดกระจกนะคะ เพราะมันอยู่สูงนะคะ
มุงมาห้าเลยมุงมาห้าเลย
ว่าห้าติ สำหรับนะคะคำถามอภิโจรอตอบนะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูเลื่อนดูก่อน ดีครับ หนุ่มหล่อสาวสวย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าฮะ ร้อยยี่สิบก็อย่างที่บอกไปนะคะ มีอยู่ โอเค ยังไม่มีคำถามอะไร มีแค่นี้แหละอ่ะบอกหน่อยซื้อรถกับเราบริการหลังการขายของเรามีอะไรบ้างจ๊ะ
บริการหลังการขายของเรานะครับ เราก็จะมี ฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ เรารับประกันสินค้าของเราเดือนเต็มนะฮะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเรา เกินระยะเวลาการรับประกันนะครับ เราก็มีทีมช่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะไปดูถึงหน้างานของท่านเลยนะครับ ค่าลงค่าแรงเราก็คิดกันไปครับค่าอะไรเราก็คิดกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือดูแลให้ตลอดจนกว่า
ใช่ครับ
พี่จะขายรถเราไปเป็นอีกมือหนึ่งอ่ะ หรือไม่ก็คือจอดทิมมาใส่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ แมนครับ ครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ไม่มีระบบการตี turn ว่าแลกเปลี่ยนนะครับ เรานำเข้าและขายอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ผม ว่าอยากจะมาไกลแต่ไม่คนจะเห็นความรอ
เอาพูดด้วยกันพูดด้วยกัน เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง
ใส่หมวกอันนี้นะ ใส่หมวกอันนี้นะแอนมาเขามันมาเขาเขาหมวกเนาะฮ้อนไหมฮ้อนหัวพี่น้อง
นะคะ แล้วก็หลายท่านนะคะ เข้าใจว่าของเรานะคะ ซื้อเงินสดได้อย่างเดียวไม่จริงนะคะ
ครับ
เรามีไฟแนนซ์คอยบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
ครับผม
ก็คือ
ครับผม
อ่า หลักการคร่าวๆเลยก็คือ
ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
นะคะ ดาวขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ของราคารถนะคะดอกเบี้ยเป็นยังไงพี่
ใช่
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเรามีห้าบาทนะครับห้าบาท
ประมาณ ห้า บาทต่อปีนะคะระยะเวลาในการผ่อนชำระก็อยู่ที่
ครับผม
สี่ ปีหรือ สี่สิบแปด งวดนะคะ
ว้าวสวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวย
ส่วน
สวัสดีคร
คุยัคำว่าหนุ่มหล่อไม่ได้แน่นั่น
บ นี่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 
อย่าง เออ ขอเห็นแล้ว
สสวัส
นะคะแล้วก็
สวัสดีครับช่างแก้ว
อะไร
โอ้มาตรฐานค่ะสวัสดีครับเจเจสายทองนะครับเมื่อไหร่จะมาจัดอีกขั้นครับเจ นะครับมาจัดอีกขั้นครับ
ชื่อกล้องค่ะเนี่ยอย่าวางสันสีค่ะ
เอา
เอาหมวกมานะคะ
หากินง่ายแท้
เออปวดแขน
บอก ครับผม
สำหรับรุ่น หก อี โอ เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าจะเข้ามา
ครับ
ก็ท่านที่จะมาดูรถเร็วๆนี้นะคะก็ยังไม่มี
ครับผม
เดี๋ยวรอเป็นช่วงประมาณหลังสงกรานต์นะคะ
ครับยัง ครับผมก็กำลังมานะฮะสินค้าเรากำลังเดินทางมานะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมี แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ้ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าสินะครับ
แล้วก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสาม ด้วยไง อาร์พิเศษ พอลูกค้าเขาเปลี่ยนคันอืม
อ่าใช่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 นะครับก็มีสินค้าให้ท่านเลือกแล้วก็มีร้อยยี่สิบห้า วาย วี ศูนย์ห้าศูนย์หก
มี หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดหนึ่งร้อยสามสิบแปด
นะครับร้อยสิบรุ่นแปด
ยู เอส ขีดแปดนะคะ
ครับผม แล้วก็มี เอส เค เจ็ดสิบนะครับ เอส เค เจ็ดสิบ เราก็มีแล้วนะฮะ
สำหรับ สองร้อย ก็มี สองร้อย Mark Five กับ สองร้อย Mark Three นะคะตอนนี้นะคะ
ครับผมใช่ แล้วสามร้อยแล้วครับ
ฮะ ไม่ หนูไปไม่ทัน
โอ้ยเขาบอกผิดถ้าสามขวดแม่เออโทษที่เออ
เออ ถ้าสามขวดอะไรอย่างงี้จะไปได้อยู่
นะครับ โอ้โทษทีที่โทษทีที่
เออ
ยืนโทษทีที่ส่งส่งผิด
นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็
ครับผม
เออสำหรับเบอร์โทรติดต่อสอบถามนะคะก็เป็นเบอร์
ครับ
ศูนย์แปดห้า นะคะ แปดสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดแปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด ค่ะสำหรับละ
ครับผมนะครับมีสองเบอร์ครับ มีสามเบอร์ไหมครับ
สองค่ะ
เอามีสองนะครับ
สองก็ยุ่งยากพอแล้วค่ะแค่ว่าสิมีสามเถอะ
นะครับก็
จะได้เพิ่มหูอีกหูหนึ่ง
นะครับก็กับประธานอภัยนะครับเออเบากับเบาครับต้องกราบประทานอภัยนะครับ ไปถึงท่านลูกค้านะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่โทรมาแล้วเราไม่ได้รับสายนะครับ หรือว่าเราไม่ได้โทรกลับเราก็ต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สงสารลูกนกลูกกาเราสองคนด้วยเด้อครับ บางท่านติดบางทีติดสายลูกค้าอยู่นะครับ ก็รับของท่านไม่ได้
แม่นค่ะ
หรือว่าสายไม่ว่างมากนะครับ ต้องกราบประทานจริงๆครับผม
บางทีลูกค้ามาดูรถหรือว่าพาลูกค้าเช็ครถอย่างนี้นะคะก็ไม่สะดวกรับสาย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็บางสายต้องขออภัยด้วยที่ลืม <laughs> ลืมพูดจริงๆลืมโทรกลับนะคะ
ครับผม
นะคะ แต่ก็ยินดีให้บริการทุกท่านอ่านคอมเมนต์นะ
ครับ ครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ถ้าท่านโกรธเกลียดยังไงก็อย่ามาโกรธเกลียดผมเลยนะครับ ก็โกรธเกลียดน้องเขานะฮะถ้าท่านจะมายิงผมก็มายิงน้องเขาแทน
อะไรที่ดีๆนะคะก็ไปให้ไปหาพี่โจ้นะคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
โอเค
นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะล้างกันด้วยเบียร์สามขวดเย็นนี้
นะคะก็เท่านั้นละเขาเอิ้นว่าล้างกรรมเจ้าอยากเว้าหยังให้ข่อยเจ้าก็เว้าไปโลด
อ๋อ อ๋อครับ
เจ้าซื้อมาให้ข่อยสามขวดข่อยก็โอเคจบอืมตามนั้นละนะคะ
คือคือจบโอเคเลยมา
<laughs> ดาวอะไรนะ
ดาวมีไว้ให้เบิ่งบ่ครับ
ดาว ดาวหาแสน
ดาวห้าแสนได้ไหมครับ อ๋อได้ครับผมได้ครับ
ได้ค่ะ
อ่ารถในราคาหนึ่งล้านหกแสนในราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับ จะใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณสามแสนแปดถึงสี่แสนห้านะครับผมบวกลบนิดหน่อยนะครับ ถ้าท่านอายุน้อย statement ดีก็ดาวน์น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าท่านอายุมากขึ้น ก็อาจจะดาวน์เยอะในราคานี้คือรวมทั้งประกันนะครับ รวมทั้งภาษีประกันทะเบียนเนาะน้องเอิร์ธแล้วก็
ทะเบียน อืม
ค่าอีปะตงอีปะทะ
นะคะ
ตุกุจิกินะครับ ก็คืออยู่ใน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  rate นี้นะครับ
อย่างลูกค้าหลายๆคนถามดาวประมาณเท่าไหร่ คือเราก็ประมาณคร่าวๆได้
ครับผม
เพราะว่าหลักๆแล้วไฟแนนซ์เขาดูหลายอย่างนะคะ
คร่าวๆให้
ดูอายุผู้กู้
ใช่ครับ
ดู statement ดู
ครับผม
หลายๆอย่างยังไงก็เข้ามาปรึกษากันได้ที่บริษัทนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ตามนั้นนะคะ
ครับผม เพิ่นซื้ออย่างเนาะ
อย่าง
โอ้เนี่ย อันนี้เรามองไปทางแดดมันมันเนี่ยเออนี่นะค่อยว่าแล้วเออ
แสบ
เออแรมเออ
มาแสบตาพระอาทิตย์ก็มาอยู่ใกล้ข่อยแท้
เออเมื่อวันก่อนเธอได้ดูข่าวไหมที่เขาลง
อะไร
YouTube น่ะ
ทำไม
อ่าอาหลานไลฟ์สดน่ะ
อืม
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อายกมือมาตบหัวหลานขมำเลย ได้ดูยัง
พ่อช่วยหนูด้วย
ได้เบิ่งยัง
ช่วยหนูด้วยหนูว่ามันไม่ใช่แค่ข่าวหรอก มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง
เออ แต่หลานนี่ยังไม่ฟื้นเลยนะ อยู่ ไอ ซี ยู รู้ตัวเปล่า
เออข่อยซิเซอร์บอลแล้วข่อยขอโทษหลายๆ
เออ นะฮะ
มาแลกพลังบาปกันเนาะ
เอาสิเฮาสามเธอสี่
โอ๊ยสิมาเอาเปรียบยังแท้
เอาตามอายุตามอายุ
ห่วย เออ นะคะ ก็ตามนั้นนะคะไฟแนนซ์เรามีคอยบริการให้คุณลูกค้า
ครับผม
คุณลูกค้าไม่ต้องหาไฟแนนซ์มาเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทางบริษัทเรามีบริการให้นะคะ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมความติงต้องสำรองกองแกงของเรานะคะ
ครับผม
แต่ก็มีแฝงไปด้วยสาระนิดนึงนะคะ
ครับผม
ก็อย่าลืมนะคะ
เอา ครับผม ว่ากันมาสิเลนมกเอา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 แล้ว
มุกหยัง
เราแต่ว่าลูกค้าบอกว่าให้เราไปรีวิว รถซ่อมให้พี่เขาหน่อย
อะไร
อะไร
ผู้ใดว่าอย่ามาแตง <laughs> นะคะ <laughs> เศร้านะคะ ก็นั่นแหละค่ะตามนั้นนะคะ
ครับผม
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจติดสนใจสอบถามเบอร์โทรก็ให้ไปแล้ว
นั่น ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะคะสโลแกนของเราสองคนนึกถึง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะนึกถึงเราสองคนนะคะน้องเอิร์ธพี่โจนึกถึงบางนาแทรคเตอร์มือนี้ข่อยว่ามีคำคมดอกเออว่ามีคำคมอย่างดอก
เออ ครับผม ครับผม เอาไว้คำคม ครับ
แล้วขอยังคือประท่านขอยังคือประท่านนะคะ
นะครับอย่าลืมนะฮะ ในน้ำมีปลาครับ
ในนาม
ในนามีข้าวนะครับในกระเป๋าตังค์พ่อมีให้เราขโมยเสมอครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ลูกค้ากินแล้วอะไรอยู่หรือว่าเธอคนกับตาหมาก
ได้ ได้ค่ะ
หรือว่าเธอสูตรกับตาหมาก
ของยายข่อยเป็นสลอม
บอ
เออเป็นสลอม กระเป๋ากว้างรักง่ายจกง่ายนะคะ
อ๋อ เอา
เอาฝากคำคมไว้เหมือนกัน
เป็น อ่าคำคม
คำคมเหมือนกัน
ครับ
ไม่ต้อง <laughs>
โอ้ย เอา เอาอะไรยังยังจะคเดี๋ยว
อันนี้เคยพูดไปแล้วแต่คุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่
เดี๋ยวบอแมนเขาเพิ่นมาไปใส่มกเก่าต้องมกใหม่
เอาขนาดบอมี่บอมี่
เออบ่มีกับยังเอาไว้มืออื่นนะฮะอย่าลืมนะฮะในนามีข้าว
บอมี่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในกระเป๋าตังค์พ่อเรามีเงินให้รักเสมอค่ะตัวสิตัว
มีปลานะมีข้าว
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมกับน้องเอิร์ธก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปจริงๆครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ